สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ เข็นพรก.กู้เงิน ห้าแสนล้าน ซื้อเวลารอวัคซีน ถ้าจะทำให้เกิดผล ผมกำลังพูดถึงวัคซีน เพราะสิ่งที่เราทำ เช่น การกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท หรือการใช้เม็ดเงินทั้งหลายนั้น เป็นเพียงการซื้อเวลาเท่านั้น สิ่งที่เราต้องการวันนี้ คือเราต้องการวัคซีนให้มาเร็วที่สุดต้องทำให้คนติดเชื้อลดลง ทำให้คนมีภูมิคุ้มกัน ซึ่งจะทำให้คนมีความเชื่อมั่นและใช้จ่ายได้เร็วที่สุด ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคม จากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า เพิ่มเติม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วงเงินไม่เกิน ห้าแสนล้านบาท แม้วงเงินกู้ตามพรก.กู้เงิน ฉบับใหม่จะลดลงเหลือ ห้าแสนล้านบาทจากเดิม เจ็ดแสนล้านบาท แต่รองนายกฝ่ายเศรษฐกิจในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เชื่อว่าวงเงินกู้ดังกล่าวจะมีเพียงพอสำหรับใช้เยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกที่สาม ซึ่งเริ่มแพร่ระบาดตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมาปีที่แล้วเราใช้ หนึ่งล้านล้านบาท ผมคิดว่าการใช้อีก ห้าแสนล้านบาท อยู่ในระดับที่น่าจะเพียงพอที่จะรองรับในช่วงท้ายๆ ผมเชื่อว่าเราอยู่ในช่วงท้ายๆของโควิด เพราะมีวัคซีนที่เริ่มทยอยฉีดกันแล้ว ฉะนั้นเงินกู้ ห้าแสนล้านบาท หรือกึ่งหนึ่งของ หนึ่งล้านล้านบาท ที่เราได้ใช้ในปีที่แล้ว น่าจะเพียงพอวันนี้เราเห็นพัฒนาการของวัคซีน และมีวัคซีนจำนวนมากทยอยออกมา เราจึงมองว่าโอกาสในการควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ในระดับสากลมีความเป็นไปได้สูง แต่เราก็ไม่ประมาท จนไม่ได้เตรียมอะไรรองรับความไม่แน่นอน จึงเตรียมเงินก้อนนี้ไว้ สุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน แถลงหลังการประชุมครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมสำหรับแผนการใช้เงินกู้ภายใต้พรก.กู้เงินโควิด สิบเก้า ฉบับที่สอง วงเงิน ห้าแสนล้านบาทนั้น อาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ชี้แจงว่าเงินกู้ดังกล่าวจะต้องนำไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ ภายใต้แผนงาน หรือโครงการตามบัญชีแนบท้ายพรก.ซึ่งประกอบด้วย สามแผนงานได้แก่หนึ่ง แผนงานหรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า วงเงิน สามหมื่น ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการแพทย์และสาธารณสุข สอง แผนงานหรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือ เยียวยา หรือชดเชยให้แก่ประชาชนในทุกสาขาอาชีพ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า วงเงิน สามแสนล้านบาท สาม แผนงานหรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า วงเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาททั้งนี้ในกรณีที่จำเป็น คณะรัฐมนตรีหรือครม.สามารถอนุมัติปรับกรอบวงเงินภายใต้แผนงานหรือโครงการภายในสามวัตถุประสงค์นี้ได้ เพื่อให้การใช้จ่ายเงินสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สามแผนงานตรงนี้จะเข้าไปเสริมแผนงานตามพรก.กู้เงินฉบับที่หนึ่ง ซึ่งจะเน้นย้ำบางเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่นายกเป็นห่วง คือ เอส เอ็ม อี Micro เอส เอ็ม อี ส่วนผู้ประกอบอาชีพรายเล็กรายน้อย ก็จะได้รับประโยชน์จากความช่วยเหลือในปีที่แล้ว ผ่านโครงการต่างๆของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่ง เราชนะ และมาตรา สามสิบสาม เรารักกัน อาคมกล่าว อาคมยังระบุว่าการใช้เงินจากพรก.กู้เงิน ห้าแสนล้านบาท จะทำให้เศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หกสิบห้า ขยายตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช.คาดไว้ล่าสุดว่าเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะขยายตัวเพียง หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่ ถ้ามีเม็ดเงินตรงนี้เข้ามาช่วยในช่วง สอง ปีนี้ขยายตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาคมย้ำ อาคมกล่าวด้วยว่าหากมีการกู้เงินภายใต้พรก.กู้เงินเต็มวงเงิน ห้าแสนล้านบาท จะทำให้ณเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ซึ่งอยู่ในกรอบเพดานหนี้สาธารณะที่ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี แต่หากเศรษฐกิจเติบโตได้ดี สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี จะดีขึ้น และเป็นภารกิจของรัฐบาลที่จะทำให้เศรษฐกิจกลับมาเดินต่อโดยเร็วที่สุด ด้านดนุชาพิชยนันท์ รองเลขาธิการสสช.กล่าวเพิ่มเติมว่าแผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจภายใต้พรก.กู้เงิน ห้าแสนล้านบาทที่มีกรอบวงเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท จะนำไปใช้ใน สองถึงสาม เรื่อง ได้แก่การลงทุนโครงการบริหารจัดการน้ำขนาดเล็กในชุมชน การลงทุนโครงการพื้นฐานเพื่อสร้างความปลอดภัยในการเดินทางทางถนน และกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น จะมีการกำหนดวงเงินที่จะไปช่วยรักษาระดับการจ้างงานของ เอส เอ็ม อี ส่วนนักศึกษาที่จบมาใหม่จะไปดูว่ามีโครงการอะไรที่มาช่วยให้เกิดการจ้างงานด้วย ดนุชากล่าว ดนุชากล่าวถึงผลเบิกจ่ายเงินกู้ภายใต้พรก.กู้เงินโควิด สิบเก้า วงเงิน หนึ่งล้านล้านบาทว่าแผนงานด้านสาธารณสุข ค่าใช้จ่ายบุคลากร จัดหาอุปกรณ์การแพทย์ เตรียมความพร้อมสถานพยาบาล วงเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท อนุมัติวงเงินแล้ว สองหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทคงเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท ซึ่งขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขเสนอขอใช้เงินส่วนนี้จัดซื้อวัคซีนเพิ่มเป็นต้น แผนงานเยียวยาประชาชน วงเงิน หกแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท อนุมัติวงเงินแล้ว หกแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท และแผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม วงเงิน สองล้านเจ็ดแสน บาท อนุมัติวงเงินแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท คงเหลือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบหก ล้านบาท ซึ่งวงเงินที่เหลือดังกล่าวจะนำไปใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจและเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้เงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท ทั้งในส่วนที่มีการใช้ไปแล้ว และส่วนที่กำลังจะนำเสนอครม.พิจารณาในสัปดาห์หน้า วงเงิน หนึ่งล้านล้านบาท ได้มีการใช้จ่ายครบถ้วนแล้ว อาจเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยเท่านั้น ขณะที่วงเงินกู้ที่อนุมัติไปแล้ว แปดแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท ช่วยทำให้เศรษฐกิจขยายตัวเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ดนุชากล่าว ขณะที่อมรเทพ จาวะลา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สำนักวิจัย ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ให้ความเห็นกับสำนักข่าวอิสรา ว่าแม้การออกพรก.กู้เงิน ห้าแสนล้านบาท เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำ เพื่อช่วยเหลือและเยียวยาประชาชน ที่ขาดรายได้จากการปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจ แต่นั่นอาจเป็นเพียงการซื้อเวลาเท่านั้น ถ้าจะทำให้เกิดผล ผมกำลังพูดถึงวัคซีน เพราะสิ่งที่เราทำ เช่น การกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท หรือการใช้เม็ดเงินทั้งหลายนั้น เป็นเพียงการซื้อเวลาเท่านั้น สิ่งที่เราต้องการวันนี้ คือเราต้องการวัคซีนให้มาให้เร็วที่สุด ต้องทำให้คนติดเชื้อลดลง ทำให้คนภูมิคุ้มกัน ซึ่งจะทำให้คนมีความเชื่อมั่น และใช้จ่ายได้เร็วที่สุด อมรเทพกล่าว อย่างไรก็ตาม อมรเทพเสนอว่าการใช้จ่ายเงินกู้ ห้าแสนล้านบาท ต้องทำให้เร็ว เพราะต้องไม่ลืมว่าผลกระทบจากการระบาดโควิดระลอกสามนั้น เริ่มมาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้ว ขณะที่การช่วยเหลือเยียวยาประชาชน ต้องทำให้ตรงจุด เพราะวงเงินตามแผนงานเยียวยาที่ตั้งไว้ สามแสนล้านบาทนั้น เมื่อเฉลี่ยให้ประชาชนเป็นรายหัวแล้วจะพบว่าลดลงเมื่อเทียบกับวงเงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท อยากให้เน้นการช่วยเหลือเยียวยาให้ตรงจุด เพราะที่ผ่านมาเราหว่านแหค่อนข้างมาก และตอนนี้รัฐบาลก็มี Big Data ที่ได้จากการลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือต่างๆ จึงน่าจะใช้ข้อมูลตรงนั้นให้เป็นประโยชน์ว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นใคร อาชีพอะไร เพื่อจะได้ให้เม็ดเงินลงไปได้ตรงจุด อมรเทพย้ำว่าวันนี้ภาครัฐต้องเป็นกองหน้าในการประคองเศรษฐกิจระยะสั้น ส่วนหนี้สาธารณะจะชนเพดานหรือไม่ ไม่น่าจะใช่ปัญหา ถ้าหนี้สาธารณะจะทะลุเพดาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ก็เป็นสิ่งที่รับได้ ถ้าหากเอามาแก้ปัญหาระยะสั้นในช่วงวิกฤตโควิด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักข่าวอิสรา อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ